สวัสดีเพื่อนๆในกลุ่มติวนะครับ สอบนักพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสองห้าหกสี่นะครับผมครูบอยนะครับวันนี้ก็ เพิ่งว่างนะครับ ก็มาอัดคลิปนะฮะ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ตะลุยข้อสอบนักพัฒนาชุมชนนะครับ ก็จะเพิ่มระดับความยากข้อสอบขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเล่นคำนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้อสอบเลยนะครับก็ฝากกด Subscribe นะฮะกดไลค์ด้วย กดแชร์ได้ก็จะดีมากนะครับ วันนี้ก็ไปลุยกันเลยนะครับช่วงนี้แอดมินทำศูนย์พักคอยนะครับโควิดเยอะเหลือเกินนะครับ นี่นะครับก็เป็นชื่อผมตั้งนะ เพื่อนติวเพื่อนนะครับเป็นแคมเปญที่ โอเคดีผมว่า นะครับ ก่อนไปสอบเนี่ยก็คือเราต้องรู้นะครับว่า นะแทอันนี้เป็น ไอเดียใหม่ที่ จะจะทำแทรก เข้ามาในคลิปติวทุกครั้งนะครับก็คือเป็นขอบเขตเนื้อหาที่ออกสอบนะครับหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วว่า มันออกสอบอะไรบ้างนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย เก้าตัวชี้วัดนะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันมีเก้าหัวข้อนะครับแค่แค่หัวข้อที่แปดเนี่ยก็ เกือบครึ่งนึงและคะแนนที่ได้นะครับ ก็มีนะครับก็พรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยจำเป็นต้องต้องสอบทุกนักนะครับแล้วก็กทบเนี่ยจะเป็นของเราโดยตรงนะครับกทบกองทุนหมู่บ้านนะฮะ ลุงโทนี่นะฮะเป็นคนสร้างขึ้นมาก็คือคุณทักษิณนั่นแหละ ก็คือหมู่บ้านละหนึ่งล้านนะที่เขาว่ากันนะครับ แล้วก็เป็นพรบ สองห้า ผู้สูงอายุนะสองห้าสี่หกก็ออกสองสามข้อนะฮะ ก็ออกเกี่ยวพวกเรื่องเบี้ยเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพรบที่ นะครับพรบสตรีนะครับก็ ยิบย่อยนะครับก็อาจจะเป็นพรบที่ออกมา คือมันมี เป็นห้า ห้าระดับแล้วไงจากสี่นะครับก็ต้องไปอ่านหน่อยอันนี้นะครับเดี๋ยว นะครับต่อมา นี่นะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มติวเลยแล้วกันนะครับก็เป็นที่เหลือก็ทุกท่านน่าจะรู้แล้วนะครับก็วันเพนนะฮะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแผน เศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะฮะฉบับน่าจะฉบับสิบสองนะครับแล้วก็เป็นความรู้เบื้องต้นแนวคิดทฤษฎีนักพัฒนะครับ แล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับ งานตามลักษณะงานปฏิบัตินะฮะของตำแหน่งนักพัฒนั่นเอง เดี๋ยวไปลุยข้อสอบกันเลยนะครับอันนี้ผมก็เริ่มที่ ข้อสอบนะครับพรบ ข้อมูลข่าวสารนะครับข้อใดคือหลักการของพรบข้อมูลข่าวสารพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ นะครับกก็คือ ปกปิดเป็นหลัก เปิดเผยคือข้อยกเว้นขอไข่นะครับ เปิดเผยเป็นหลักปกปิด ข้อยกเว้นข้อควายปกปิดเป็นรองเปิดเผยเป็นหลัก งองูนะครับเปิดเผยทั้งหมด ปกปิดไม่มีนะฮะดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้พวกท่าน คิดกันนะครับ นะฮะสนุกสนุกนะเพื่อนๆชีวิตอย่าไปตึงเครียดกับมันมากนะครับ ก็นะครับไปดูเฉลยกันนะครับ แน่นอนนะครับพรบข้อมูลข่าวสารสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยสร้างมาก็คือ เหมือนข้าราชการสมัยก่อนชอบหมกเม็ดไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลที่ทำงานเงี้ย มันก็เลยมีพรบนี้ขึ้นมาเพื่อบังคับให้ต้องเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนรับรู้นะครับ ก็คือเป็นเปิดเผยเป็นหลักปกปิดข้อยกเว้นนั่นเองนะครับ ไป ข้อสองนะครับก็ยังไปอยู่ในพรบ ข้อมูลข่าวสารนะฮะแต่นี้ก็จะเพิ่ม ความเข้าใจเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับ นะฮะเป็นข้อสองแล้วนะครับลืมแก้เป็นข้อ เป็นข้อหนึ่งอยู่อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้นะฮะไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารกำหนดไว้นะครับก็ กอไก่ก็คือหนังสือราชการขอไข่ก็คือภาพถ่าย นะครับขอควายรายงานการประชุมนั่นงองูแผนที่ จอจานรูปวาดนั่นเองนะครับก็คิดกันนะครับประมาณสิบวินะเพื่อนๆอย่าแอบดูเฉลยก่อนนะ เดี๋ยวไม่สนุกนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูกันนะครับอันนี้มีมาตรามาให้ดูด้วยนะฮะจะเต็มเลยนะฮะ ก็ต่อมาก็คือก็คือรูปวาดนะมันไม่มีนะครับมีแต่ภาพวาดนะฮะเพื่อนๆดูมาตราสี่นะครับ ข้อสอบมันจะออกมันก็ออกแต่มาตราแรกๆนะตอนสมัยไปสอบกพก็ ก็ออกแต่มาตราแรกๆนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ คือ อ่านทั้งเล่มบางทีออกนิดเดียวนะครับแต่ แต่เราต้องเนต้องเขาเรียกว่าต้องเก่งข้อสอบอะนะครับ ว่าเออเนี่ยมันอาจจะออกจุดนี้จุดนี้นะครับทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับ อ่านหมด ถ้าจำไม่ได้ก็เท่านั้นนะครับ ผม แค่แสดงทัศนคตินะครับข้อนี้ก็จะเป็น นะฮะและไม่ได้นะฮะก็จะเป็นพวกเอกสารแฟ้มรายงานหนังสือแผนผังแผนที่ฮะ มีภาพวาดภาพถ่ายนะฮะเป็นภาพวาด นะฮะ ไม่ใช่รูปวาดนั่นเองนะครับ เขาเรียกภาพวาดนะฮะแต่บางคนก็จะเรียกรูปวาด วาดรูปวาดเหมือนจริงอะไรเงี้ยแต่พรบนี้เขาเรียกว่าภาพวาดนะเพื่อนๆ ก็ จุดพวกนี้อาจจะนะอาจจะเอาไปออกสอบได้นะครับไอ้พรบเนี่ยผมก็เก่งๆไปนะครับ การบันทึกภาพและเสียง เครื่องคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับก็ ข้อสามนะเพื่อนๆก็ข้อมูลข่าวสารของราชการเนี่ยตามข้อใดไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ อันนี้ก็เป็น standard นะครับพื้นฐานแต่ ผมด้วย ความนะเก่งข้อสอบนะก็ต้องเอาอันทั้งง่ายและยากมา ถามเพื่อนๆนะครับ ก็กอไก่ก็คือรายงานทางการแพทย์นะครับขอไข่คือข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ คอควายข้อมูลรายงานทางวิชาการงองูสามารถเปิดเผยได้ทุกข้อนะครับ โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะจะพอรู้แล้วล่ะนะครับ นะครับข้อนี้ก็จะ คือขอไข่นะครับอยู่ในหมวดสองมาตราสิบสี่นะผมแคปพรบไม่ดูด้วยนะ เพื่อความสมจริงนะฮะ เผื่อใครหาว่าผมมั่วนะฮะไม่ใช่นะครับ ก็คือขอไข่ก็คือข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยห้ามเด็ดขาด นะครับเปิดเผยไม่ได้เลยนะครับแต่ไอมาตราสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ เนี่ยเขาก็ห้ามเปิดเผยเนี่ย แต่มันจะมีแบบเนี่ยความมั่นคงของประเทศความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะ ห้ามเปิดเผยนะในในหมวดพวกนี้นะครับก็ตามหมวดนะเพื่อนๆเวลาทำก็ทำไม่แมปนะจะได้ไม่หลงประเด็นมากนะครับ ต่อมาก็ข้ามพรบอีกแล้วนะครับก็จะเป็นพรบผู้สูงอายุนะครับ ต้องมีสัญชาติใดนะครับผู้สูงอายุเนี่ยตามพระราชบัญญัติ ผู้สูงอายุพศสองพันห้าร้อยหกต้องมีสัญชาติใดนะครับกอไก่ก็ สัญชาติไทยนะครับ ขอไข่สัญชาติไทยและอยู่ในประเทศไทย คอควายสัญชาติต่างด้าวนะครับงองูสัญชาติต่างด้าว และอยู่ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยว ไปจับเวลานะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆน่าจะ เหมือนจะได้คำตอบแล้วล่ะนะครับข้อนี้ก็ standard นะครับ ที่นักพัฒต้องรู้นะครับ แน่นอนนะครับก็คือท่านกอไก่แน่นอนนะครับต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นนะฮะ อยู่ต่างประเทศก็เหมือนรับเงินได้นะแต่ต้องมาลงทะเบียนไว้ประมาณนั้นนะครับที่รู้ๆกันนะครับก็เป็นผู้สูงอายุก็คือบุคคลที่ซึ่งมีอายุเกินต้องมีคำว่าเกินนะ หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และมีสัญชาติไทยนะครับต้องมีคำว่าเกินถ้าอายุหกสิบปีบริบูรณ์เฉยๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้นะฮะข้อสอบบางที่เข้มเข้มมากนะครับถ้าไม่มีคำว่าเกินก็ไม่ยอมนะครับ ต่อมาเป็นข้อห้านะครับ ก็จะเป็นนะฮะข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ ผมผมเนี่ยผมกับทีมงานนะครับก็ คิดข้อสอบแบบดัดแปลงนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ พวกเพื่อนๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าหลักธรรมที่ครองใจคนในการทำงานของนักพัฒนาชุมชนเนี่ยก็คือสังคหวัตถุสี่ใช่ปะ อ่า ก็คือ จำง่ายคือเอาของมาให้เขาเขาก็จะรักเราประมาณนั้น นี่คือหลักการจำนะครับ อย่าอย่าหาทำนะเพื่อนๆแอดมินก็มีวิธีจำแปลกๆนะครับแต่คือเรารู้หรือเปล่าว่าองค์ประกอบเนี่ย ของสังคหวัตถุสี่เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับคือ มอบูเขาก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับออกข้อสอบเขาก็ออกแบบแนวความจำพอสมควรนะครับ ก็เลย นำมาถามเพื่อนๆดูนะครับ กอไก่นะครับ นะฮะก็คือมีทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตานะครับ ขอไข่ก็คือศีลสมาธิปัญญาสตินั่นเองนะครับ ขอควายก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสางองู เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับเพื่อนๆตอบข้อไหนกัน จับเวลานะครับ เดี๋ยวเปิดดูเฉลยก่อนนะ นะครับสนุกสนุกเพื่อนๆ ครับ ก็เป็น ข้ออะไรเอ่ย นี่นะครับก็จะเป็น ข้อกอนะครับก็คือเนี่ยฮะผมได้ทำ ไปก๊อปมาแล้วกันนะฮะ จาก Google นะครับก็จะเป็นนะฮะทานคือการให้นะครับ เอาของมาฝากนะไปไหนมาไหนนะฮะ ปิยวาจาก็พูด การพูดจาที่ไพเราะพูดคะพูดค่ะ เธอฉันอะไรเงี้ยพูดเพราะๆหน่อยประมาณนั้นนะครับ มีสัมมาคารวะ ต่อมาก็เป็นการช่วยกันก็คืออัตถจริยานะครับ คือทำตนให้เป็นประโยชน์นะฮะมีมีถามนะครับ ถามลึกเหมือนกันนะครับ พวกพัฒนากรจะถามว่าอัตถจริยาคืออะไรนะฮะ มันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆที่ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ต่อมาสมานัตตานะครับการวางตนให้พอดีในหน้าที่ของตนนะครับ อย่างเสมอต้นเสมอปลายก็คือไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของชาวบ้านเขานะครับ คือถึงแม้จะทำเป็นแต่ไม่ต้องเสือกครับให้เขาทำไป นะครับเราก็ทำแค่หน้าที่ของเรานั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็จบแล้วนะฮะ แต่ยังไม่จบคลิปนะมาข้อหกนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นการเล่นคำนิดนึงนะครับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนคือใครนะครับกอไก่ก็คือข้าราชการพลเรือนส่วนภูมิภาคสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับขอไข่บุคคลในตำบลที่สมัครใจอาสาสมัครให้สภาตำบลคัดเลือกเข้ามาทำงานพัฒนาชุมชนนะครับข้อควายบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในการ วางแผนพัฒนาตำบลงองูนะครับบุคคลในตำบลที่ประชาชนคัดเลือกเข้ามาทำงาน ช่วยเหลือ คณะกรรมการหมู่บ้านนั่นเองนะครับ ไปคิดกันนะครับ นี่ครับเปิดเพลงโมซาร์ทด้วยนะเวลาอ่านหนังสือ ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับก็ไปดูเฉลยกันเพื่อนๆข้อนี้ ปิ้งป่องนะครับขอไข่นะครับก็คือบุคคลนะครับ ที่สมัครใจย้ำคำว่าสมัครใจย้ำคำว่าสมัครใจนะครับ อาสาสมัคร ให้สภาตำบลคัดเลือกเข้ามาทำงานพัฒนาชุมชนนะครับ จะมีข้อหลอกก็คือข้อขอไข่กับงองูฮะ จะเป็นบุคคลในตำบลนะฮะที่ประชาชนคัดเลือก อ่าแล้วก็บุคคล ที่สมัครใจเป็นอาสาสมัครด้วยตนเองประมาณนั้นนะครับ ปิ๊งป้องนะครับต่อมาก็เป็น นะฮะ สไลด์หลุดเฉยเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ต่อมาก็เป็นข้อเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะผมมั่นใจนะ มีข้อหนึ่ง นั่งยันนอนยันเลยนะครับในการออกสอบปี สองห้าหกสี่เนี่ยต้องมีไอ้ผู้นำแบบทางการกับไม่เป็นทางการเนี่ย คือต้องแยกให้ได้ นะคือมันมีแน่ๆข้อหนึ่งสองข้อ คือเป็นความรู้พื้นฐานที่ต้องต้องรู้อ่ะเพื่อนๆนะครับก็อ่านโจทย์นะครับ ก็จะเป็นนะฮะตัวอย่างผู้นำท้องถิ่นแบบไม่เป็นทางการคือใคร คืออ่าคือคือใครนั่นแหละนะกอไก่ก็คือกำนันนะฮะลุงกำนันที่ชอบเป่านกหวีดข้างบ้านนะฮะ ทุยนะครับไม่ใช่ครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะหมู่ไหนไม่รู้นะครับ นะ สุ่มเสี่ยงอีกแล้วนะครับ ต่อมาคอควายนะฮะหมอแผนโบราณนะครับ ช่วงนี้ก็ตกงานนะฮะอาบอบนวดปิดนะฮะ ต่อมางองูก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับให้เวลาคิด โอเค นะครับไปดูเฉลยกันเลย ก็คือ หมอแผนโบราณเนี่ยไม่ใช่นะครับผู้นำทางการเนี่ยก็คือ อย่างที่รู้กันต้องมีการรับรองจากพวกข้าราชการ เอาง่ายมีลายเส้นนะลายเซ็น มีสีว่างั้นแหละสีกากีอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่ใช่นะครับมันจะสามารถหาที่มาของตำแหน่งได้อะไรประมาณนี้นะครับต่อมา ข้อแปดนะฮะ Number eight นะ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งกด ออกไปนะ คือคือตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะ คือ คือเรา ยังไงอะคือเราก็สอบเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละ แต่เราก็แบบ คือเราเป็นครูไง เราก็เลยแบบ อยากถ่ายทอดแบบให้เพื่อนๆแบบ เออ ได้เจอความรู้ที่ดีอ่ะ เออ เหมือนผมที่ได้เจออะไรเงี้ย แล้วผมก็มี เหมือนป้าผมเนี่ยเป็นนักนักพัฒไง แล้วก็มีอาจารย์ที่รามคำแหงอีกคนหนึ่งที่แบบ คอยแนะนำวิธีการในอ่านในการอ่านหนังสือนะ ก็ก็เลยเนี่ยนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้แล้วกันเนาะ ช่วยๆกัน นะครับ ไม่ได้อวดอ้างแต่อย่างไรนะเพื่อนๆ ก็อ่านข้อแปดนะครับ บทบาทของนัก บทบาทของพัฒนาการ ในฐานะผู้ เป็นผู้เชื่อมประสานเนี่ยมาเล่นคำนะ บทบาทของพัฒนาการในฐานะเป็นผู้เชื่อมประสาน เนี่ยผู้เชื่อมประสานหมายความว่าอย่างไรนะครับก็ไก่การนำบริการของรัฐไปสู่ประชาชนและนำความต้องการของประชาชนมาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทราบ ขอไข่ก็คือการจัดตั้งและ รวมกลุ่มประชาชนในหมู่บ้านขอควายการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ ด้านต่างๆให้แก่ประชาชนนะครับงองูการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนั่นเองนะครับ คิดเอา ให้เวลาคิดนะครับข้อนี้ก็เล่นคำนิดนึงนะครับ ครับก็เฉลยนะครับ ข้อกอไก่นะฮะใครตอบถูกบ้างเอ่ยนะครับก็ตบมือนะครับ นะครับ ก็คือเป็นคือการนำนะครับ บริการของรัฐเนี่ยประสานคือ จำภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วคือเนี่ย ไอ้ Thailand สี่จุดศูนย์ นะเพื่อนต้องไป ไปแนวดูภาษาอังกฤษหน่อยนะ ว่ามัน ประสานภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผม search หาเลยนะครับก็จะได้ไม่ติดไว้เป็นคนไม่ชอบติด ไว้นะครับ อยากรู้ก็รู้ไปเลยนะครับ ประสานนะครับ มันจะอ่า เนี่ยเนี่ยมันมีใน ในหลักการพัฒนาชุมชนอยู่นะ ไอ้ coordinate เนี่ยอ่าประสานเนี่ยมันสำคัญนะครับก็หลัก coordinate นั่นแหละ นะครับก็คือก็คือนำบริการสาธารณะของรัฐเนี่ย เอาไปสู่ประชาชนผ่านรูปแบบของการเขียนโครงการนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะเขาเขียน เขาเล่นคำเฉยๆนะ ประมาณนั้น นะครับ นะของประชาชนมาแจ้งให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็คือการเขียนโครงการแหละนะครับ นะจบแล้วนะครับอันนี้ ต่อมาข้อเก้าแล้วนะครับ ข้อเก้าแล้วนะฮะเป็นเสียงแต่บ่งบอกว่าใกล้แล้วนะครับที่เราจะต้อง ไปเจอกัน อี พี หน้าเนาะ ข้อเก้านะครับกระบวนการที่ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนทุกขั้นตอน เป็นหลักการพัฒนาชุมชนในเรื่องใดนะครับข้อนี้ก็ คือเป็น World Class Standard High Level High Level High Level เลยคือ คือนักพัฒน์ทุกคนนะต้อง ต้องรู้นะแต่ข้อนี้โจทย์ก็จะแต่งมา หลอกเรามา วัดความแน่นอนในหัวใจเราว่าเราเข้าใจในหลักการ พัฒนาชุมชนจริงๆหรือเปล่านะครับก็ข้อช้อยก็กอไก่นะครับก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะ participation นะครับ ต่อมาก็ การพึ่งพาตนเองของชุมชน adapt safe นั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นการทำงานรวมกันเป็นกลุ่มก็คือ group party group นะฮะการประสานงานก็คือ co coordinate ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยคือทั้งสี่อันเนี่ยคือมันเป็น เขาเรียกอะไร process เป็นกระบวนการในการพัฒนาชุมชนหมดเลยนะข้อนี้ อธิบายซะเยอะเลยข้อเก้านะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดกันนะครับ อ่าโอเคนะครับผม มั่นใจว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอบถูกกันแน่นอนนะครับข้อนี้ ปิ้งปิ้งนะครับก็คือ participation ก็คือ การมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจของการพัฒนาชุมชนเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ โอเคไปข้อสิบเลยนะครับ ก็ พูดเร็วหน่อยนะครับวันนี้ก็ กระชับนะครับอยากให้ทุก วินาทีทุกเวลาของเพื่อนๆนั้นไม่เสีย ค่าไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ข้อสิบก็เป็นสุดท้ายแล้วนะครับข้อใดไม่ใช่พื้นฐานของการพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน นะครับ ในการที่เราต้องรู้นะครับ ว่าการพัฒนาของการพัฒนาเนี่ยมีอะไรบ้างและอะไรที่ไม่ใช่การพัฒนา นะครับเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะ นะครับเฉลยเลยนะครับ อันเนี้ยข้อกอเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับการที่ประชาชนไม่ได้พึ่งตนเองเนี่ย มันไม่ใช่การพัฒนาอย่างแท้จริงแต่ไอการสนับสนุนช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยประชาชนต้องเหมือน ไปทำโครงการก่อนแล้วมันเกินขีดความสามารถของประชาชนอะแบบ ถนนมันเป็นเหมือนอุกกาบาตเป็นทางลูกรังอะไรเงี้ยประชาชน ก็คือเอาดินเอาอะไรไป อ่าไปไปอุดหลุมแล้วแต่หลุมมันก็ยัง ยังไม่ตื้น ประมาณนั้นอ่ะก็อาจจะต้องของบ หรือขอความช่วยเหลือจากภาครัฐมาเทยางมาตอยหรือมา ทำถนนให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับสำหรับ ไอ้คลิปติวนะครับ อี พี สามนี้เนาะก็ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเยอะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผม ก็ทำงานด้านสาธารณสุขเลยนะ ผมได้ทำศูนย์พักคอย Home Community Isolation แล้วก็ กำลังดูเรื่อง Home Isolation เหมือนกันก็คือต่อไปเนี่ย ไม่แน่เดลต้าอาจจะหลุดเข้ามาในไทยเยอะก็ได้ เดลต้าเป็นเชื้อที่แพร่ไวมากนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนั้น ใส่แมสนะฮะหมั่นล้างมือ นะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตก อย่าไปใช้ของสาธารณะร่วมกับใครมากนะครับถ้าใช้มีความจำเป็นต้องใช้ก็ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วทุกท่านก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนด้วยนะครับถ้ามีวัคซีนนะครับก็ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้นะครับเจอกัน ที่ห้องสอบเจอกันที่เส้นชัยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ